ณ แม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีน้ำที่ใสสะอาด และมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่รวมกันอย่างมากมาย
และยังมีปลาเสือพ่นน้ำอีก7 ตัว อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
พวกเราเป็นปลาเสือพ่นน้ำ พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข ที่นี่มีแม่น้ำที่ใสสะอาด ที่นี่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ พวกเรารักแม่น้ำแห่งนี้ พวกเราอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัย
พวกเราไปว่ายน้ำเล่นกันเถอะ
ไม่นานน้ำที่เคยใสสะอาดเริ่มสกปรกอาหารของพวกปลาเสือก็เริ่มลดลง วันหนึ่งมีของสีสดสวยหล่นลงมา พวกปลาเสือพ่นน้ำจึงว่ายเข้าไปตักกินด้วยความหิวโหย ลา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  ลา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  ลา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  แล้วมีคนใจร้ายทิ้งขยะมากมายลงในแม่น้ำ
หลังจากที่ปลาเสือกินของสีสดสวยเข้าไป ก็มีปลาเสือตายลงไปหนึ่งตัว
ลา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  ลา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  ลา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  ปลาเสือกินเข้าไป ไม่รู้ความหนึ่งสองสามตายลงไปทีละตัว
ทุกคนดูสิเพื่อนของเราจากไปแล้วหนึ่งตัว
วันต่อมามีสิ่งของชิ้นใหญ่ๆตกลงมาอีก เจ้าปลาเสือก็รีบว่ายน้ำเข้าไปตอดกินด้วยความหิวโหย ลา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  ลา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  ลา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  แล้วมีคนใจร้ายทิ้งขยะมากมายลงในแม่น้ำ
หลังจากที่เจ้าปลาเสือกินของชิ้นใหญ่ๆเข้าไป เจ้าปลาเสือก็ตายลงไปอีกสองตัว
คนดูสิเพื่อนของเราจากไปแล้วอีกสองตัว วันต่อมามีสิ่งของสีแวววาวตกลงมา เจ้าปลาเสือก็เลยเข้าไปเจาะกินอย่างหิวโหย
หลังจากที่กินของแวววาวเข้าไป เจ้าปลาเสือก็ตายลงไปอีกสามตัว
นี่เพื่อนของเราจากไปพร้อมกันสามตัวเลยเหรอ ตอนนี้ก็เหลือเราเพียงคนเดียวแล้วสิ เราคงต้องว่ายไปหาที่อยู่ใหม่แล้วแหละ
โชคยังดี ยังเหลืออีกหนึ่งตัว มันไม่กลัวว่ายไปหาที่อยู่ใหม่พลัน
ตอนนี้ได้น้ำใสเป็นสีดำคล้ำ มีแต่สิ่งของที่เจ้าปลาเสือไม่รู้จักและกินไม่ได้ตกลงมาเรื่อยๆ เจ้าปลาเสือจึงต้องว่ายน้ำหนีไปจากที่นี่ไปหาบ้านใหม่ที่มีน้ำที่ใสสะอาดและมีสัตว์น้ำ และมีอาหารที่สมบูรณ์
เจอแล้วบ้านใหม่ที่มีน้ำที่ใสสะอาด ฉันขอมาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยคนได้ไหมจ๊ะ
ได้สิพวกเรายินดีเป็นเพื่อนกับเธอ
เธอก็อยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัย พวกเธอจะอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุข ไปว่ายน้ำเล่นกันเถอะ เจ้าปลาเสือได้พบกับเพื่อนใหม่มากมาย และที่นี่ยังมีอาหารอุดมสมบูรณ์ เจ้าปลาเสือยังมีความสุข
และว่ายน้ำอย่างร่าเริงสดใสได้เหมือนเดิม
จบไปแล้วนะคะกับละครเวทีสั้นๆ เพลงปลาเสือ 7 ตัวค่ะ
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เด็กๆเดี๋ยวเราขอบคุณผู้ชมก่อนเนาะหนึ่งสองสาม